เฮ้ยมันมีกระต่ายด้วย
อ๋อ ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะเขามีไฟนะ
ก็ใช่เราต้องตอนกลางคืน
ตัวเหลียวหันหน้ามา
นี่นี่ จับตัวนี้
มีกระต่าย
เอาปุ้นคือพวกเขาไป
เดี๋ยวเราพาไปดูวิวข้างบน
ไม่ได้มาเที่ยว
เดี๋ยวเราไปดูวิวข้างบนเอาไหนต้นหลิวอ่ะ นู่น
โอ้ยได้ถ่ายรูปเอง เราถ่ายรูป เออระวังช้างเดินเหยียบ
ครับผม
ระวังมันเดินเหยียบ
มันไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบมาแล้วมาแล้ว อ้าวดูเขาทำมือ <laughs> บ๊ายบาย พี่ปุณมาพี่ปุณมาดูนี่ใกล้ๆมา ไปดูพี่ต้นหลิวหน่อยดูพี่ต้นหลิวให้อาหารช้าง ไป ไป ไปให้อาหารช้างไป ไปไปให้อาหารช้างแล้ว ครับ มี พอแล้ว
เป็นบ่เป็นสร้างบ่
ฮะ
ช้างมันอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ สิบปี
เนี่ยตัวเนี่ย
อันนี้เหรอน่าจะ น่าจะปีหนึ่ง
หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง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  หนึ่งสามสี่
ระวังเหยียบ
เวลาก็ประมาณก็ประมาณนะสิบก็มาหกนาฬิกาครับสวัสดีครับ อาจจะมีก็การแสดงกระโชว์กันของช้างเซลูนะครับ เวลาแสดงก็โชว์ก็ของช้างน้อยแสนรู้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับยาช้างเตะฟุตบอลกับช้าง เล่นหกช้างปลาปุกปลาเป้าครับช้าง
มีช้างเตะฟุตบอลแล้ว
ช้างตีลังกาครับ มากมายหลายสิบผลงานการแสดงนะครับสวัสดีครับ
พี่บานบ๊ายบาย
นะครับ
มีอยู่ครับ มีอยู่ ไปไปหาซื้ออะไรกินก่อน มีใครจะกินไส้กรอก พี่ปานกินไส้กรอกไหม พ่ออยากกินไส้กรอกอ่ะ พ่ออยากกินไส้กรอกเดี๋ยวพ่อกินไส้กรอกก่อน อ้าอย่าดิ้น ไปเดินดู เอาสี่สิบบาทครับ ไป ครับ
อืมได้
เอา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 
อันนั้นก็ต้องหลอดเด้อบอกว่าหลอด จ้า บอกเขาคนมวน
พี่ปาน อาปาก
เอาผัก ผักน้อย
น้องปุณชอบกินผักอะครับ
ชอบกินลูกชิ้นด้วย แต่
หรือ
น้ำด้วยจ้าน้ำด้วยจ้า
แก้วหนึ่ง
ที่หาสิ น้ำเกี๊ยวหนึ่งบ่เจ็ดสิบห้าสิ
น้ำเขียวแก้วนึงครับ
จ้านั่นน่ะเป็นร้อนรถเดินมาน้ำแก้วนึงว่าเท่านั้นเดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้
หกสิบห้าเจ็ดสิบห้าคนนั้นน้ำต่อน้ำตีบ่บ่บ่อันน้ำแก้วนึงน้ำเขียวแก้วนึงเท่านั้นค่ะแม่งร้อยจ้าคือว่าบ่ติด
ไป พี่ปุณกินน้ำ ไปยัง ไปไปดูพิซซ่าเรา
แฮมชีส
เดี๋ยวกินเสร็จค่อยไปดูวิวข้างบน ตรงตรงหน้าผาข้างบนนู้นต้องขับรถขึ้นไปอีก อู้แซ่บบ่ครับ ไหนพ่อลองเอาเอาพ่อเออเอาเอาพี่ปัน เอา อือหือไหนพ่อชิมดูดิ อือหือ
ปูอัดดิ
ต้องทำเสียงอือหือด้วย
ลองปูอัดหน่อย
ไอ้น่ะพิซซ่านะ
กินพิซซ่าครับ
อืมร้อน
ครับ
หน้าปูอัด
แฮมแฮมชีสหน้าปูอ่าน อ่า
แล้วว่าอย่าเป็น
ร้อนร้อนเลยเอา นาทีกินดูร้อนร้อน อุ้ยร้อนจริงๆ
เออ
อืม อืม อือหือ
ใส่ซอสอะไร มะเขือเทศ
น้องทำเสียงด้วย อือหือ อือหือ อือหือ
พ่อกินน้ำเลย
อือหือ บรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศ แดดเปรี้ยงเลย
อันนี้ของพี่ปันเหรอ
นี่ลมมาแล้ว ลมเย็นมาแล้วครับ
ยังไม่ได้เหรอ อยู่ตรงนี้ ผิวมันยาว กินเลย ยำหอยอร่อยนะเด็ด
ครับ
อร่อย
อะไรลู อะไร มันเผ็ดเหรอคะ
ไปดูช้างอยากไปดูช้าง
ไปไปไปเดินไปนู่น
อยากไปดูช้างอยากไปดูช้าง
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
คือแค่สองแก้ว
ไปดูช้างไปดูช้างเลย
ไปดูช้างเต็มบ้าน
ครับผม นู่นไงช้างเล่นเล่นห่วงยาง
พอสังเกตแล้วขอเสียงปรบมือให้นะสองจุดสองตลาดสนามบินนะครับ
ไปเราเข้าข้างในแล้ว ข้ามข้ามเลยครับ ข้ามมา
วันนี้ก็จะชุดต่อไปฉากต่อไปเดี๋ยวดูจุปาช้างปลาโป่งปลาเป้านะครับวันนี้ครับ
คุณ
เดี๋ยวดูจุปาช้างปลาโป่งปลาเป้านะครับวันนี้ครับ
โอเคมานั่งกับพี่ต้นเร็วมา
วันนี้ก็นุ่มปลาชุกรับหน้าที่วันนี้นะครับวันนี้ครับ มาดูมาชุกช้างปลาโป่งปลาเป้า วันนี้ก็มาดูมาชุกแล้วจะแตกหรือไม่แตกนะครับวันนี้ครับ
พี่ปูนหันหน้ามาพี่ปูน bye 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 ปูน bye bye เร็ว
วันนี้ก็ลูกแรกลูกแรกแล้วจะแตกหรือไม่แตกนะครับวันนี้นะครับ
ปาลูกโป่ง
ลูกแรกลูกแรกครับวันนี้จะแตกหรือไม่แตกลูกแรกว่าไงน้องจ๋าวันนี้ผมแล้วว่าไงหนึ่งสองสามฮึบสวยอย่างเอาดิ ยังไม่แตกยังไม่แตกวันนี้ครับ วันนี้ก็ลูกต่อไปก็ลูกต่อไปลูกที่สองลูกนี้ว่าไงลูกนี้เล็งแล้วว่าไงเฮ้ย
ว้า
ยังไม่ถึง ลูกนี้ว่าไงน้องจ๋าลูกนี้ว่าไงพร้อมแล้วว่าไงเหือ
อ้าว
ยังก็ยังก็วันนี้นะ ลูกนี้ว่าไง ลูกนี้แตกไม่แตกเหือ
เอ้ย
โอ้ยโดนแต่ยังไม่แตกวันนี้นะ ลูกนี้เอาใหม่เอาใหม่ลูกนี้ว่าไงลูกนี้เล็งแล้วว่าไงเหือสวย
ปูนปูนเออนั่งนั่งเลยครับ
ลูกต่อไปก็ลูกต่อไปลูกนี้ว่าไง ลูกนี้ก็เล็งดีๆลูกนี้พร้อมแล้วว่าไงวันนี้ฮึบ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 สวยแรงเกินมาเนี่ยลูกนี้แรงเกินลูกนี้แรงเกิน ลูกต่อไปลูกต่อไป ลูกนี้แตกไม่แตกลูกนี้ว่าไงฮึบฮึบฮึบสวย ยังก็ยังกันวันนี้นะ โอ้ยนะครับวันนี้ลูกนี้ก็วันนี้ลูกนี้จะแตกหรือเปล่าวันนี้ ลูกนี้เล็งดีๆแล้วลูกนี้ว่าไงเหือด แรงเกิน วันนี้ก็ขอเสียงปรบมือครับพายพาโชคทราบมาเลยั
ตบมือคร บตบมือครั
นะครับมารยาทที่ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณขอบคุณนะครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็ท่านผู้ชมก็มามีรางวัลรางวัลก็มานะวันนี้ก็นะครับยื่นให้กันอ่ะ
บ ขอบคุณครับ
อ๋อเอาเสร็จทีเดียวเลยเหรอครับวันนี้ อ่ะวันนี้ก็มาเสร็จทีเดียวก็เสร็จทีเดียวเลยวันนี้นะ
อ๋อพ่อถ่ายแล้วเดี๋ยวดูดูช้างเขาเต้นครับ
อ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูมาชมว่าช้างเต้นส่งท้ายกันแล้วกันนะครับเพราะว่าสัญญาณเน็ตนะไม่ค่อยดีท่านผู้ชมจ๋านะครับ นะครับวันนี้นะอ่ะวันนี้ก็ดูชมว่าช้างเต้นกันมาตาตามมาเสียงเพลงฝรั่งแดงๆกันแล้วกันนะวันนี้ก็เพราะว่าครับนะมันเลือกเพลงไม่ได้ครับวันนี้นะ สัญญาณหายครับวันนี้ครับอ่ะ
ช้างเต้นช้างเต้น อ่าพี่ปุณเต้นด้วย ปุณ ปุณดูช้างเต้น
วันนี้ก็โยกกันไปโยกไปวันนี้นะ วันนี้ก็โยกไปโยกกันไปโยกย้ายกันไปวันนี้นะ
พี่ปอนพี่ปอนดูช้างน้อยเต้นหน่อย
วันนี้ก็สายก็สายก็สายเว้ย โยกย้ายใส่ซะเลยมาเร็ว
หนุ่มเมืองพญา ใส่ก้นใส่ก้นพี่ปุณดูดูก็ใส่ก้น ดูก็ใส่ก้น ช้างใส่เต้นช้างก็ใส่ก้น น้องเหลียวน้องเหลียวหันมาหันมามองกล้องหน่อยน้องเหลียว อ่าบายบาย
อ่าแล้วพอหอมปากหอมค้อกันแล้วกันวันนี้ก็
โอ เอาตบมือ
ขอเสียงปรบมือให้น้องช้างกันมานะอีกสักครั้งท่านผู้ชมจ๋านะครับครับท่านผู้ชมก็มีรางวัลรางวัลก็ยื่นใส่ไม้ใส่มือกันได้ครับอาจจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์เป็นใบครับหรือว่าอยากจะป้อนผลไม้ก็อ่าซื้อป้อนกันได้นะครับอ่าวันนี้ก็มีรางวัลรางวัลครับวันนี้ก็
เอาพี่ปูนให้รางวัล พี่ปูน
อ่ายื่นให้กันได้นะครับวันนี้ก็รับพอได้ครับเป็นค่าอาหารค่าของค่าบานน้องช้างกันนะครับวันนี้ครับ
ให้รางวัลให้รางวัล ให้รางวัลช้าง ให้คนละใบให้ให้พี่หลิวอันนึง
อ่าวันนี้ก็อ่ายื่นให้กันได้ครับวันนี้ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็หลายของหลายบาทท่านผู้ชมจ๋า
อ่ะ อ่า อ่าเร็ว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 
นะครับ พอได้เป็นค่าอาหารค่าของค่าน้อง
อ่าโอเค พี่ปุณ
ช้างกันนะครับ
พี่ปุณทางนู้นก็ได้พี่ปุณทางนู้นก็ได้
อาจจะเป็นเหรียญเป็นแบงค์เป็นใบนะครับยื่นให้กันได้
นี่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 ก็ได้นี่อ่ะ
นะครับ วันนี้ก็
พี่ปุณ
นะครับมายื่นให้กันนะครับยื่นให้กันได้นะครับวันนี้ครับ
อ่ะเอาให้เอายื่นให้เลย ยื่นให้เลยครับ
นะครับวันนี้ครับสำหรับผลงานการแสดงก็จบแล้วนะครับวันนี้เพราะว่าสัญญาณ
อ่าอ่ายื่นให้ตัง อ่า ให้
ไม่ดีครับวันนี้
อ่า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 โอเค bye bye ยบายบาย ตัวเหลียวตัวเหลียวออกมาครับอ่าออกมาโอเค โอเค โอเคให้รางวัลแล้วนะครับคนละยี่สิบบาท <laughs> อ่าโอเคโอเค บาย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  บาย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 ว่าตังมีตังยี่สิบบาทเอ้ย ให้เหรียญ พี่ปันให้เหรียญแล้วกัน
จะได้ดี
ให้เหรียญสิบบาทเอา
จะได้ดี
ได้เอาได้เอา เอาให้ให้สิบบาทเอาเร็ว อ่าเออเก่งมากเลย เก่งมากเลย เอาให้อีกไหม พี่ปูนเอาให้อีกอ่ะ ให้อีก ให้อีกให้อีก พี่ปูนเอาพี่ปูนให้ตังค์ให้ตังค์ พี่ปันให้ให้ให้ด้วยอ้าวพี่ปันหมดแล้วอ่ะ เอา เอาให้ให้ตังค์ครับ อ้าวให้ตังค์ ครับผมเอาพี่ปูนพี่ปูนให้ครับ พี่ปันให้เลย อ่ะให้อีกให้อีกอ่ะให้อีกให้อีกครับ อ่ะ โอเค อันนี้ไม่ต้องแล้วแหละอันนี้เหรียญเล็ก จับมือหน่อยครับ <laughs> อ่า bye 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 ขอบคุณครับ
เอาบ่ เหรียญหนึ่งอยู่ไหน
เหรียญหนึ่งพ่อเอาเก็บไปแล้ว
อีกอันหนึ่ง
ตังค์เบิดแล้ว
เนี่ย
เอา นี่ตัวเล็กตัวเล็กเห็นไหมพี่ปุณพี่ปุณดูช้างตัวเล็ก พอแล้วครับพอแล้ว <laughs> ดูทรงผม เขาเขาจะให้ตังค์ ไปพอแล้วมา พอแล้ว bye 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 ดูดูต้นเหลียวต้นเหลียวมายืนนี่พ่อจะถ่ายรูปให้ ต้นเหลียวมายืนนี่ก่อนพ่อถ่ายรูปให้เร็ว อันนี้มานี่ พี่เหลียวถ่ายรูปให้ โอเคครับ
เด็ด
มาดูช้าง เออ พอยัง
ไอ้พ่อ
นะเข้าร่มก่อน
ขอเงินหน่อย
แล้วก็ทิ้ง ไป วันเวลาที่ว่าไม่รัก